แม่นี้มีบุญ
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หล
คุณอันใหญ่หล
ว
วง
ง
ปึ้ง
แม่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลัง
<laughs> ยังไงล่ะ
มี
เมื่อยังนอนเ
อ้าว
มีไม่มีลูกจริง ๆ แล้วก็ลูกคนนี้ก็ยังเป็นลูกคือเก่า
ออทุกปีทุกปีเวฟก็จะไหว้
เออ ทุกปี
นี่ไหว้มาสามปีแล้ว
อ้าว
ใช่ไหม
ปีแล้วครับผม
ถ่ายรูปวันนี้ดีกว่าสวยที่สุด
สามปี ปีนี้ปีที่สี่เหรอ
ไม่จะบอกว่าพวงมาลัยนี่คือ อันนี้ยอม <laughs> ต้องยอมรับก่อนว่าได้หน้าเวทีจริง ๆ แต่ว่าพวงที่สั่งทำให้พิเศษเลย อยู่บ้าน
พวงใหญ่ไหมไม่เอาพวงใหญ่นะ
เอา
อ่ะ
สั่งให้พิเศษจะบอกว่า
ส่ง ส่งตรงไปแล้วอยู่
ส่ง
ไม่
ที่
ตรงไปอยู่ที่บ้าน
ไม่เอาพวงใหญ่นะ พวงใหญ่ไม่เอา <laughs> เอาพวงเล็กๆพอ
มัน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 สวยมากแล้วคืออยากอยากให้แม่ได้รับพวงนั้นมาก แต่ว่า
อ๋อ
เวลามันมันบ่ตรงกัน
เออ วันนี้มันก็รีบด้วย
แม่นแต่ว่าอยากให้ อยากให้มาลัยพวงนี้หรือพวงที่บ้านเนี่ยเป็นเป็นคำเป็นทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นคำขอบคุณหรือว่าจะเป็นคำขอตัวขอขมา
ครับ
ดีกว่า คือ ถ้าขอบคุณก็ต้องบอกเลยว่าขอบขอบคุณแม่ที่ที่ให้โอกาสจนถึงทุกวันนี้แล้วก็ได้สร้างตัวตนแล้วก็ให้คนได้รู้จักมากขึ้นให้คนได้มีคนฮัก
อืม อืม เป็นยังไง
ได้มี
พอมีคนรู้จักเป็นยังไง
ได้มีความ รู้สึกว่ามัน
แบบเออ
มันดีขึ้นกว่ากว่ากว่าเดิมมาก ๆ เลยนะมันมันเหมือนแบบเมื่อก่อนเราพยายามมาก ๆ เลย แต่วันนี้มีคนที่แบบว่าเหมือนคนมาจูงมือเราให้มันไปได้เร็วมากกว่าเดิม ให้มีคนรักรักเรามากกว่าเดิม
ใช่ แล้วคนอยากจะมาอยู่ตรงนี้เยอะมาก ใช่ไหมล่ะเออ
แน่นครับคือคนอยากคนอยากจะมาอยู่ตรงนี้เยอะจริงๆ
บางทีมันต้องเข้มงวด หรือว่าเฮ้ยต้องพูดอยู่ตลอด มันไม่ใช่อะไร เพราะว่า มันมีคนแบบอยากจะมาอยู่ตรงนี้มาก มาก ๆ เลยแต่ว่า แต่ในเมื่อเรามาแล้วอะเด็กมันมาแล้ว เออ น้องมันมาแล้วอะไรเงี้ย ก็อยากให้ ก็อยากให้ทำตรงนี้ให้มันเต็มที่ อืม ฝันไปถึงแบบในจุดที่แบบ เออ มีแบบมีชีวิตที่ดีขึ้น คุณย่าดีขึ้น พ่อแม่โอเค กับทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็เหมือนกัน พี่ก็รักแล้วก็หวังดีกับทุกคน กับเวฟด้วยก็เหมือนกัน แต่ว่าก็ไม่อยากให้โกรธว่าเวลาที่ที่พูดที่บอกอะไร ก็ไม่อยากให้โกรธคือมันเป็นธรรมดา เพราะว่าบางทีในช่วงวัยรุ่น พี่ก็เหมือนกัน พี่ก็เจอคนติติงพี่อะไรมาเยอะ แต่พี่ก็ต้องฟัง อืม เพราะพี่จะต้องไปข้างหน้า แล้วแล้วการทำงานอ่ะ มันคือเป็นมันมันเป็นการที่คุยกันได้เอออย่าห้ามห้ามห้ามโกรธห้ามน้อยใจ มีอะไรคุย รู้สึกไม่สบายใจแม่ เวฟเป็นอย่างนี้เวฟนอนไม่หลับเลยกับคำพูดของแม่คำนี้ประโยคนี้ อะไรอย่างเงี้ย คือนิดนึงก็ทักมาได้เลย ไม่ต้องไม่ต้องเก็บ เพราะเราเราจะอยู่ด้วยกัน อืม แต่ถ้าไม่อยู่ด้วยกันน่ะ เก็บไว้ เก็บไว้ไม่ต้องพูด เออ ไม่ต้องพูดก็ได้ แต่ว่า เออ เนี่ยก็โตขึ้น โตขึ้นแล้วก็ เป็น เป็นอะไรที่ ที่แบบว่า ก็ต้องดูแล ดูแลไปอีกขั้นหนึ่ง เพราะว่าเราก็ไม่เคยมี มีน้องที่ต้องดูแล ในลักษณะที่ว่าต้องเป็นวัยรุ่น แล้วก็ต้องแบบ แล้วก็ต้องเอาเซนส์ตัวเองอะมาใช้ว่า เออ มันต้องเป็นยังไง ในช่วงวัยรุ่นเขาต้องเป็นยังไง อะไรเงี้ย เออ อย่านะ อย่าสบายเกินไปก็ไม่ได้ นู่นนี่นั่น เออ ฝากก็ฝากพี่ๆที่ช่วย support นะคะ ก็ถ้ามีอะไรติชมน้องๆ ก็ ก็ติชมได้เลย แล้วก็แม่ๆด้วยที่คอย ที่คอยติดตามนะคะ แอนเหมือนกัน ถ้าเกิดมีอะไรที่ ที่มันไม่โอเคอะไรเงี้ย มันดูเอาเปรียบน้องเกินไป เออ นี่ก็บอกได้ เพราะว่าจริงๆอ่ะ เรา เราอยู่ด้วยกันเป็นแบบครอบครัวจริงๆ แล้วก็ ไม่มีอะไรเลย นอกจากคำว่ารักแล้วก็หวังดีกับเวฟ อยากให้เวฟโตขึ้น อยากให้เวฟอยู่ตรงนี้ จน ก็วันไหนที่พี่ไม่รับงานร้องเพลงแล้ว ก็ค่อยว่ากัน อะไรเงี้ย แต่เวฟก็ต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์ตรงนี้ให้มันได้เยอะที่สุด อย่างน้อยมันก็ยังได้ มีความภาคภูมิใจได้ว่า เอ้ย เราเป็น backup ของพี่แอนนะ แอนอรดีในยุคหนึ่งที่แบบมันเฟื่องฟูอะไรเงี้ย เออ ในอนาคตมันอาจจะไม่เฟื่องฟูแล้วไง
นี่ก็ภูมิใจมากแล้วครับ
ใช่ไหมล่ะ เออ มันก็ต้องว่ากัน เป็นพี่ของเพชรพลอยนะ เป็นลูกชายของพี่แอนคนหนึ่ง พี่บอยพี่แอนเนี่ยคือรัก แล้วก็เอ็นดู เหมือนกัน คอยติดตามให้กำลังใจอยู่เหมือนเดิม แล้วก็คอย support นะคะ ก็นั่นแหละ ก็เป็นลูกชาย ของแม่กับพ่อแล้วก็ทุกๆคนเหมือนเดิม มา
วันนี้ก็เป็นตัวแทนของแม่
อืม
สิ่งใดที่ที่สมมติว่าทำทำผิด
ฉันแก่แล้วเหรอ
ทำผิดพลาดหรือว่าตั้งใจไม่ไม่ตั้งใจก็ช่างกับอย่าถือโทษโทษตัวให้ลูก
เอ อ อืม
ลูก
อืม
อย่าถือ
มันดีแล้วที่ที่รู้สึกได้ว่าแบบ เฮ้ย มันต้องมีคนเตือนสติอะตึ้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
นะ
อืม
สุดท้ายแล้วก็รักแม่ตลอดครับ <laughs> ไม่ค่อยไม่ค่อยแบบไม่ค่อยบอกไงแต่ก็แบบว่าเอออยากบอกก็อยากเห็นว่าเป็นแม่
นั่น เออรู้แล้วก็สามปีแล้ว
ผู้หนึ่ง
ปีนี้ปีที่สาม ที่นางเอาดอกไม้มาไหว้ตลอด
ก็เป็นตัวแทนของ
ขอบคุณก็รักก็รัก
ของแม่
พี่ไม่มีอะไร ให้ดูง่ายๆ แอนอรดีเป็นคนที่แสดงออกในการกระทำ เพราะฉะนั้น พี่รัก พี่ให้โอกาส พี่คุยกับทุกคนแบบ เหมือนอย่างพี่ฮอป เหมือนกับพี่มด เหมือนกับใครก็ช่างที่เป็นผู้ใหญ่กับเรา คือเวฟก็ต้องให้ความเคารพกับพี่เขาเหมือนกัน มีอะไรที่มัน มันไม่สบายใจพูดได้ พูดได้ทุกอย่าง อยากเป็นแม่รุ่นใหม่ ที่อยากแบบรับฟัง รับฟังลูกได้หมดว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ย เออแม่ไม่โอเคนะ ผมไม่โอเค ตรงนี้ตรงนี้ แล้วก็อยากบอกด้วยว่าบางอย่างแม่อาจจะบังคับ อาจจะบังคับไปว่า อยากให้เวฟบวชนะ อยากให้เวฟทำอย่างนี้นะ มันไม่มีอะไรเลย ก็เพื่อตัวเวฟเอง
ปีหน้าแน่นอนครับ
ใช่ก็ก็ก็หวังว่ามันจะต้องเป็นอย่างนั้น
อีได้ใส่สีงามๆไปงานบวชลูกชายอย่างตัวเนาะ
เออ ก็นั่นแหละ ก็ขอให้มีคนรักเยอะๆ ขอให้มีคนเอ็นดู แล้วก็ขอให้มีคนได้เห็นในสิ่งที่เราตั้งใจแล้วก็ทำอยู่เสมอ สิ่งสำคัญก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง เดินทางก็ขอให้ปลอดภัย สู้ไปด้วยกันเนาะ มันเพิ่งแค่เริ่มแรก แต่ต่อไปถ้าเกิดอีกสองสามปีไม่มีคนจ้าง จะทำยังไงเออเราก็ต้องยืนได้ด้วยตัวเอง ณ ตอนนี้ก็คือเรามีโอกาสสร้างงานสร้างเงินได้ก่อน ดูแลพ่อกับแม่ได้ก่อนมันคือสิ่งที่ดีที่สุด ถูกต้องอืมนั่นแหละ ใช่ครับ ดีใจดีใจดีใจ
อันนี้ซื้อแบรนด์มา
ครับขอบคุณมาก
กินอยู่ทุกวันก็เลยแบบว่า
กินกินกินทุกวัน
มีเจนยูด้วยใช่ไหม
มีจะมีแบรนด์รังนกแล้วก็มีแบรนด์เจนยูนะคะ สปอนเซอร์ก็ได้นะคะ
ได้เลยครับว่าพี่อยากกินทุกวัน
อันนี้คือแบบว่ากินจริง ๆ กินกินทุกวันมาห้าหกปีแล้วมั้ง
เห็นมาตลอดคือแม่แม่แม่จะกินสองอย่างนี้คู่กันตลอดเนาะ
ใช่กินทุกวันก่อน ก่อนไปงาน
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
ครับขอบคุณมากมากตั้งใจ ตั้งใจทำทุกวันให้มันดี